เอาลงเลยกี้
ทำไมกล้องจะบอก
เอาเลยกี้
ยืนบังเสย เห็นยังนี่นะเก็บไม้เก็บไม้ เก็บไปใช้นะ
เก็บไปเมีย
อืม
มาแล้วอย่าไปต่อกันเลย
อ่ะถามใหญ่
อะไรมือนะ อันแดงแห้งบ่ บ่พอดีงาม
โมเพิ่นแบกมาไว้อยู่พี่พี่น้องมันเกะกะเนาะ โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะยังอยู่ดินเอโมเด้อพี่น้องเนาะโดย นี่ก็มาดินเอโมเพิ่นพี่น้องป้ารถกะหลายแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาจอดในห่ม อ่าห่นห่มอันห่มต้นบกพี่น้องเนาะบรรยากาศร้อนหลาย โดยทางอ้ายภามีเพิ่นกะมีเอ้ยหลาวหลายคู่หลายคนพี่น้องเพิ่นกะพากัน อ่าแอมกระต๊อบให้เอื้อยโมเพิ่นอยู่เนาะโดยพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ โดยพี่น้องฟ้าบรรยากาศเนาะแดดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ร้อนอ้าวแห้งเนาะ
จะมาทักจะมาเพียไปเลยด้วย
ทางอันสิอัน โดย สบายดีเด้อว่าทุกคนสบายดีแสง
สบายดี
เอาสบายดี
อ่าลูกไปเจ็บท้องมาเลยพี่น้องเอ้ยน้องสาวก็ได้
น้องเอ้ยขากล้อง
โดย
ขากล้อง
ได้แล้วได้แล้ว
ขากล้องโอ้ขากล้องข่อย
<laughs> แล้วแอมอันนี้เนาะ
โอ้ยโมยใส่เกิบ
อืม สบายดีเด้อทางนี้
ไปดีไปดี
<laughs>
เอาลงเลยกี้
ทำไมกล้องจะบอก
เอาเลยกี้
ยืนบังเสย
เอามาเบิ่ง
เอ็นปูนไทเสาพี่น้องเนาะ
เอามาใส่ ง่ายนะ
อ๋อเฮ็ดตั้งแต่ตอนตั้งแต่มาพุ่นแหละเนาะ
โอ้เบิ่งคุดติดคุดอยู่พี่เบิ่งตอนนี้คุดอยู่นี่
เอาแอมโมสบายดีเด้อ
สบายดี
เห็นยังนี่นะ
เก็บไม้
เก็บไม้ เก็บไปใช้นะ
เก็บไปเมีย
อืม
มาแล้วอย่าไปต่อกันเลย
อ่ะถามใหญ่
แต่คือบ่กองแม่นหมองเดียวกัน ได้กองแม่นน้ำมันนี่ก็ได้ติ ออกกำลังกายยามแดด <laughs> โอ้พี่น้องไก่สิแอมแล้วแหล้วเนาะ แม่นคักอีหลี
เที่ยวเน่
ว้าติโตแต่หมอโอ้ อืม เวลา
สบายดี
สบายดี สบายดีเด้อน้องเพชร
นี่
<laughs> กำลังอันนั้นเนาะอืม มีแต่เด็กน้อยมาซอยเอาสบายดีเด้อ
ยำจิโทมใหม่บ่
ไม่ได้
เอ้าเขาบ่ได้เคยเห็นเจ้าเนาะ
เดี๋ยวมองเอาเส้นเหนียวไปแล้วมีนะเอ้าผมเคยเห็นเจ้า
อืม
เขาบ่ได้เห็นเจ้าหลายมื้อแล้ว อันแดงแห้งบ่ บ่พอดีงาม
โมเพิ่นแบกมาไว้อยู่พี่พี่น้องมันเกะกะเนาะ
ขุดมัน
น่ามียังอันนี้ เอาห่อน
เราเขาปูนปูน
อืม
เอ๊ะมันคือในคลิปเลยดาว
โดย จังได้ลังกะสีบาดมือบ่ทางนี้
บอ
บ่
เสียง
ลงไปล่างเนาะ
น่ะสบายดี
แอคดิ เปิดคลิปว่าได้ดีเดมานะ
ก็เปิดอยู่เดี๋ยวบ่บ่ได้เห็นหยังเนาะ ไก่สิแอมแล้วแล้วเนาะ
ฮะสบายดีเด้อพี่น้อง
อ้าวสบายดีแล้ว
จังไดไข้แน่บ่เจ็บท้อง
ใครแล้ว
อืม เช้านี้เพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ยน้องลาตรีเนาะ
ถ่ายบ่ไหวเมื่อก่อน
บ่ไหวบ่ไหวเลยก็เมื่อติ
มาใหม่เนาะพี่น้อง
โดยโดย
อืม โอ้ งามแฮงอีหลีกระต๊อบน้อยเพิ่นบัดนี้ โมเพิ่นออกแฮงงานพี่น้องก็เก็บไม้ไปเมียนหม้องเดียวกันเนาะทางนี้ก็ อืมนักอยู่บ่โม นักอยู่บ่ แบกไม้ก็ยิ้มเลย
จะมีตะปูข้างใน
ยิ้มให้เอ้ยโมยิ้มแล้ว เป็นแบกไปเมียนอยู่พุ่นพี่น้องเพราะว่ามันเกะกะเนาะทางนี้
เห็ดหยอกก็ซื้อๆไม่ได้
ถ้าบ่ไปนำแท่นเนาะ
อาจะดีจะมีคนกลุ่มกันจะบดีสบอก
โยบ่ฮอดเวลาบ่ฮอดยามไม่ดีพัดปบหนี
ไปกับพ่อจะปลอดภัยได้ เขาเรียนก่อนเจ้า
แน่ แน่แต่ทางอื่น
เออ
จะเสือโลด
ให้เวลาก่อนพี่น้องเอ้ย เอาว่าสิแล้วอยู่
อืมเฮ็ดหม้องทางเข้าบ่
จับเด้อ ตี
ได้แล้วว่าเนาะเฮายังบ่
ได้ได้ได้บ่เป็นหยังหรอก จะปาติ้งก็ได้บ่เป็นหยังหรอก
ตัวนี้ก็เอาไปบ่มอง มาเขาถือตัวนี้มา จะเอาตัวนั้น เกิบกับบัวใส่อันนี้ บ่เจ็บตีนบ่
จะต้องเห็นก็เบิ่งด้วย ฮะ ต้องเห็นก็เบิ่ง
เห็นลองเบิ่ง
สบายเนาะ ใครก็อยู่เพื่อนเลย
โอ้ โอ้คือเห็นมันเป็นมือกล่องเลยมะ
จับบ่
มอมอ ถ่ายวะเนี่ย
อ่าให้
เออจะจับ
สิบ่รอดแล้วเนาะ
ช่วย
น้องเพชรมาแต่เช้านี่กินข้าวได้บ่เจ้าน่ะ
ฮะ แล้ว
อืมได้ยังกินมื้อนี้เพิ่นให้กินหยัง
หลายอย่างสี่หาอย่างเนี่ย
บ่แม่นบ่ซื้อกินเองหรือว่าเพิ่นเอ้ยโมซื้อให้กินบ่
สละอวด
อืมนั่นล่ะ <laughs> นั่นล่ะเอาซื้อสู่กิน พี่น้อง มื้อนี้ทุกสิบ่แล้วดอกอันน่ะหัวเนาะยังหลายอยู่
และ
แล้วบ่ ทั้งนั้น
ยังเท่านั้นเด้ หัวเขาบ่ทันได้เอามา
บ่
อ๋อมันได้แต่ส่ำนี้เนาะ
เอาอะไรลูกฮะ
อันอย่างปุ้ยลูกปุ้ยอย่างเฮาลูกเขาลูก
บ่ ตัดยัง
ไหน
อย่าง
อย่างไงได้มาลูกดาวอย่าง
เขาข้ามเคยยักเราเหยียบ
ส่วนเลยส่วนเลย
เออนี่
ว่าไปไปโรงเรียนซ้ำมาเบิ่งขอบ่ ไปมาเลย เห็นมาทางกันลูกว่าหาเห็นมัน ให้โทรศัพท์
น้ำกินอยู่ไหนวะ หิวน้ำดิ
ห่านพุ่นเล่นน้ำกิน
เห็นอะไรเลยเขาแหลงหรือบ่พอดี ใจเย็นๆใจเย็น บอกตำรวจนะไปอยู่วันนั้นแล้วกันเขาใจเย็น มันบ่เย็นแล้วเนาะคนอยู่ก็คืออายุ
อุ้ย
จักเดือนแล้วคนละหาเดือน หมดแล้วหาเดือนเต็มมือนี้วันที่สอง ก่อนเข้าเดือนสิบเอ็ดวันที่สองหาเดือนเต็มแล้ว ควยผด แสดงว่าคอย
ทางพุ่นนะอ้อมแต่ตอนนั้นเฮ็ดแต่เช้าพุ่นแหล้วเนาะแม่นบ่ อืม เพิ่นก็เฮ็ดโค้งมาทางนี้พี่น้อยเนาะ ยังทางหลังยังบ่แล้ว
บ่เห็นดอกลูก
บ่เห็นดอก
เดี๋ยวสิไปเอา อืม ขุดขุมหรือบ่
ไม่เป็น
<laughs> ขุดตึมอีกบ่มันบ่ได้บ่
เขา เขาขุดบ่อนี่
อืมต้องได้แปลงใหม่เนาะ
แปลงใหม่
<laughs> มันบ่เป็นสี่เหลี่ยมบ่
หักใหม่ปักใหญ่
<laughs> ขุดหักไม้ออก <laughs> หักไม้เค็งซ้ำ อยู่ใกล้ต้นอันนี้เนาะ เสาเบิดก่อนเนาะยังบ่แล้วแม่นบ่ อืมเสาหักพี่น้องอันหนึ่งหักครึ่งเลย ซอยกันหลายคนพี่น้องไอ้ทางนี้ก็
น้ำเขาดิ้นเขาเนี่ยน้ำ เขาดิ้นเขาเนี่ยนี่นะ
เอานี่ออกไปแล้ว
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง อืมเอาเลยเอาเลยออกไปเลย
เพิ่นถอกปูนให้ ย้านมันล่มแล้วมันสิบ่เซิงบ่ <laughs>
เดี๋ยวได้กี่นะ ออกไปได้ยังไง
ลักอิหยังอะนะลักดินบ่
หลักแดน
อืม
เสาแดน
ตรงกับอันนั้นเลยเนาะตรงกับหัวเลย
ต่างกันต้องนะ เป็นกล้องเป็นกล้อง
ตื่นเต้นเมื่อกี้
ตื่นเต้นในเขาคลิปบ่ <laughs> อันนี้ก็ละเทปูนใส่แล้วพี่น้องเนาะ
นะกี่ทางนะ หมุนไว้ให้นะ
ว่ามันจอยมาเบิ่งในห้องมันจอย
ว่ายังบ่ฮู้ได้เอาลงเลยเลยล่ะ
มาบัดนี้เพิ่นแอมเรียบร้อยพี่น้องเนาะตอนมาเช้านี้ยังบ่ทันอันนั้นเลย ไวไวแฮง เฮ็ดซอยกันเนาะ อึบ
โอ้โฆษณาอยู่อะไรเกี่ยว
ไปได้เจ็บตัวดีเจอ
บายดีก็
ยักเงินได้เลย
สบายดีเบิดมื้อ
โอ้โหตั้งใจเลยแม่
เฮาแล้วสิ
โอ้ย ตามันก็กี่ชะเด้อ
คือสองคนนะ
โอ้บ่แล้วบ่เอาเลยเฮา
ส่วนแห้งๆแน่
เขาเหยาะบุกิมมี่รอคอตก มวยดูมือนะ บ่อยากมวยเลย กิมมี่รอกว่าอ่ะว่างอไง รอ
ผมยาวมันหล่อเด้อขี่เด้อเออ
รอคนละแบบ
เอ้ยบอกหัวตัวเองหล่อแท้ คนมันหล่อ
หอยเลยก็ตกเลย
แล้วงานไปแล้วแล้ววันนี้แบบผัวจะบริเวณ
ใหญ่มากไม่ชื่อเราวิโก้วิโก้ครับมานิโย
โย่
เอาว่าน้ำนะ เอาไปซื้อรถเลย
ค่อยนี่งามกูมูจะเท่าไร
ข่อยห้ามกู
งามครับคุณนะ
เจ้ารับสองของโลกนะเจ้าเนาะ
ไปละเออ
บอกปิดแน่เลย
น้องน้องน้องอันน้องยังว่าลืมเลย โอ้ยเออเผ็ด <laughs> ลืมซ้ำเจ้าคือบ่อยู่
คนแห้งคนอยู่เฮาบ่แห้ง
บ่จะเป็นคนส่วนใส่ล้อบ่
ทางนี้ผมไปมันไปทางนั้น
อืมเอ้ยล่ะเอ้ยอีกแต่ปูคือสีคักแท้เนาะ
โอ้ติโต้
อืม โอ้โอ้โอ้ งามแล้วบัดนี้ ง่ายมานอนมาแลงก็ได้พี่น้อง มื้อนี้จะมาจะยังบ่ได้เมื่อจักเทื่อบ่ล่ะ
ยังได้ลูก
อืมโอ้
ให้มาบริถ่ายคลิปนี้ ได้เกียรติจับเลย
คนงาม มาจากมวยกัน ระยะ สมกเลยล่ะ
ปะเอาเขาตีเท่เขาตีจะถือ มันจะเบาๆเนี่ยมัน เออเปลี่ยนกันเลย
มามา
ทำงานเลย
มาเขา
เฮ็ดแบบนี้เด้อ
ฮะ
เฮ็ดแบบนี้เด้อ มาโลด
บ้านขับบ้านขับบ่
เรียกเล็กน้อยเนี่ย
ตัวนี้ก็ได้บ่ล่ะ
ฮะ
นี่ก็ได้บ่
เออให้เป็นตะนางแบบนี้เนี่ยแบบแบบให้เฮ็ดน้อยๆเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนเด้อ
เห็นเห็นเบิดอยู่บ่นั่งเบิ่งให้เห็นเบิดแข้งขาเด้
มา
เห็นเห็นเห็น
บักเพชรกันอยู่นะกว่ามันตนหน่อยจะอีตนมัน
น้ำออกหน่อยหนึ่ง
ห่างๆนิดนึง ไม่ใช่แต่
กินเปียก
ปูมาให้เอามา
กำลังสิเฮ็ดอันมองแอมพี่น้องเนาะแอมค้าทางเขา
นี่
ทางนี้ก็อยู่ปูน
ไหนมึงเนี่ยเมื่อกี้
มันฮักอะไรพี่น้องเนาะอาจจะเพิ่นเฮ็ดบ่อันนั้นหั้นนะมันยังบ่ทันแข็งเนาะ ฮักครึ่งเลย หัวหยัง เออ มันตัวนี้บ่ได้บ่ได้ใส่บ่
เมื่อมันค่าหักไม้
อืม
บางเทื่อบัดเมื่อบัดเมื่อหน้าพัดเพิ่นทางพุ่นเพิ่นอยากกลต่อก็
มันยากเนาะ
ยาก
เพราะว่าหากไม้อันนี้ใหญ่ <laughs> ยังสองอันหั้นล่ะแม่นบ่เสา
นอนแล้วมันหอดมันนอนนี่เลยมันนอนมาเลย
มันเบิดแล้ว
พ่ออยากให้รถมันเข่าแน่นะ
ไป อ่า
แอมหัวอันดินไม้โม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เพิ่นก็ได้อ้อมหัวแล้ว แต่ว่าเสาหัวยังบ่พอหั้นนะ <laughs> หัวคักแท้นะ
ทำไมไม่ได้ สลับไปกล้องมันเรื่องมันถึก หัวเองอยู่ดี โดยเนาะพอเนาะ
อ้าว
สลับกันเปิดกล้องมัน สบายดีเนาะพี่ สบายดีไหมสบายดีเนาะ
สบายดี
กี้ก็ว่าน้องมีคำเติมแต่ว่าลืมเปิด
<laughs>
เอาในนี้
เออเฮาหาเจ้านะหาแท้หาว่าคิดไว้อยู่ไส <laughs> เพิ่นหากันนอนเบิ่ง
อย่าจบคลิปเลยนะพี่ สบายดีเด้อ
อืม
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีแล้วมาสักคน
มีสม เพิ่นนอนแต่ด้นแล้วบ่อะโมนี่
โดย
เออสู้สิเย็นคัก
สลับพักโทรศัพท์ไปโดนเลยฮะก็จบคลิปเลยนะเพราะมันแบตแบต
เอาไผอันนั้นเจ้าคือบ่ง่ายขึ้น
ที่มันจะคุยกับคนเนาะ
กวบลงก็ได้บ่ อ๋อ
ที่ก็ หลังก็เข้ามาสบายดี
คงสิร้อนเนาะเบิ่งเพิ่นพี่น้องเหือออกซัดๆ
สบายดี
ได้หยังกินข้าวมื้อนี้
หมดเลยสิ
อืมอันตอนตอนสวยได้จะกินกับหยัง
กินกับอันนั้นดิ ตลาด
อ๋อเวลาออกไปซื้อ อืม เนี่ยพี่น้อง นอนข้างนอนแน่เรียนนี่ <laughs> อืม เพิ่นแบกไม้แม่นำกันพี่น้อง
ได้แล้วสากเบ็ดก่อน
อืม
สากเบ็ดก่อน
แบตเบิดเนาะ
เอา เบ็ดมืดเบ็ดมือ คลิปกับใบลง <laughs> มันบ่ได้อันนี้มันบ่มีแบต
แบตแบตแบตเบิดไว
สากไว้อยู่เลยแต่ว่า อืม อันนี้ก็มัดมัดตัวนี้แล้วมาสากตัวนี้ต่อ
อืม ฮ้อนก็ออกไปนั่งอยู่นอกแล้วลูกเจ้าหลับเลย
คอยเรายิ่งคอยว่าอยากให้พาลูกไปนอนผมเย็นๆผู้ อันนี้นอนนี่มันฮ้อนเอ้า
อืมยามเว็นเนาะ
ถ้ามีพัดลมโซลาร์เซลล์จากอันเนาะ
พัดลมโซลาร์เซลล์
แบบของนางน้อยเลยเออ
ส่งสีเย็นเนาะ อืม อันนี้เบิ่งในลูกเพิ่นนะพี่น้อง
เดี๋ยวเงินเดือนอยากซื้อให้ได้แล้วนะ สามเดือนยังไม่ได้
เงินเดือนออกก่อนเนาะ
เราได้
ดีใจดีใจไหมทาเด้อ
ดีใจไปหา
เลย เอาพี่น้องบัดนี้กันเนาะเดี๋ยวน้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง โดย ลาเพิ่นก็สากแบตอยู่
นั่งพักผ่อนกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีล่ะ
ไว้แห้งเลยสบายดี
สบายดีโม โดยพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะมามื้อนี้กับทางอ้ายภามีแล้วก็เอื้อยหลาเนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องเพิ่นก็แอ้มพากระต๊อบเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ อ่า เท พังเสาคุ้มหัวอะไรพี่น้องเอ้ยพุ่นเด้แต่ก็ยังบ่แล้วดอกเนาะเสาเบิดก่อนโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ